อยู่คนเดียว ไม่ใช่เรื่องน่าสงสาร ถ้าใจเราไม่เหงา บางคนมีลูกหลานล้อมรอบ แต่หัวใจว่างเปล่า บางคนอยู่ลำพัง แต่กลับเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ คนแก่ที่อยู่คนเดียวแล้วมีความสุข ไม่ได้เพราะโชคช่วย แต่เพราะเขาเข้าใจชีวิต เขาไม่รอให้ใครมาเติมเต็ม เขาเลือกที่จะอยู่กับตัวเองอย่างมีคุณภาพ วันนี้เราจะคุยกันว่า ความสุขของคนที่อยู่คนเดียว มันสร้างขึ้นได้ยังไง และทำไมบางคนถึงอยู่ลำพังได้อย่างมีความสุข ก่อนฟังเนื้อหา อย่าลืมกดติดตามช่องเกษียณสุขใจ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆสำหรับชีวิตวัยเกษียณ หนึ่ง อยู่คนเดียว ไม่ได้แปลว่า ไม่มีใคร หลายคนชอบเข้าใจผิด พอเห็นคนแก่ที่อยู่คนเดียว ก็รีบคิดทันทีว่า น่าสงสารจังเลย ไม่มีลูก ไม่มีหลาน ไม่มีใครดูแล แต่ความจริงคือ คนบางคนไม่ได้ถูกทอดทิ้ง เขาแค่เลือกที่จะอยู่เงียบๆตามลำพัง เพราะมันสงบกว่า เขาเคยผ่านชีวิตที่มีคนเยอะ มีเสียงดัง มีความวุ่นวายมาแล้ว เขารู้ว่าความเงียบ มันไม่ได้แปลว่าเหงา มันแปลว่า เราพอใจกับความเรียบง่าย ไม่ต้องยุ่งเรื่องคนอื่น ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่ต้องฟังปัญหาชีวิตใครให้ปวดหัว บางคนเคยมีครอบครัว เคยอยู่กับลูกหลาน เคยดูแลคนอื่นมาตลอดชีวิต พอถึงเวลาที่จะได้พัก เขาก็แค่เลือกจะใช้ชีวิตสงบสงบบ้าง อยู่คนเดียว ไม่ได้แปลว่าไม่มีใครรัก แต่อาจจะแปลว่า ฉันรักตัวเองมากพอ จนไม่ต้องการให้ใครมานั่งเติมเต็ม ชีวิตที่อยู่ลำพัง มันมีข้อดีเยอะมาก ไม่ต้องกังวลว่าจะรบกวนใคร ไม่ต้องระวังคำพูด กลัวลูกหลานจะหงุดหงิด ไม่ต้องอึดอัดกับการอยู่ร่วมกับคนหลายวัย หลายความคิด คนอยู่คนเดียว ตื่นมาตอนไหนก็ได้ จะกินข้าวมื้อไหนก็ได้ จะนอนเร็วหรือนอนดึกก็ไม่มีใครบ่น ทุกอย่างเป็นไปตามใจเรา ชีวิตแบบนี้สำหรับบางคนมันคืออิสระที่แท้จริง บางเช้าแค่นั่งจิบกาแฟเบาๆ มองต้นไม้ที่ปลูกเอง เปิดวิทยุฟังเพลงเก่า หรือแค่ได้นั่งสวดมนต์ ฟังเสียงนกร้อง มันก็พอแล้วกับการมีความสุขในแต่ละวัน และสิ่งที่คนเหล่านี้ได้มากกว่าคนอื่นคือ ได้กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ได้ยินเสียงในใจของตัวเอง ได้ใช้เวลาทบทวนอดีต ให้อภัยสิ่งที่ผ่านไป แล้วก็หันมาดูแลใจตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน บางคนเคยใช้ทั้งชีวิตเพื่อดูแลลูกหลาน วันนี้แค่ได้ดูแลตัวเอง เขาก็รู้สึกว่า พอแล้ว และคนที่อยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข คือคนที่ไม่รู้สึกว่าขาด เขาไม่ต้องการคนมาเติมเต็ม เพราะเขาเติมเต็มตัวเองได้แล้ว อยู่กับตัวเองอาจดูเงียบ แต่ถ้าใจสงบมันก็เป็นชีวิตที่มีค่า อยู่กับใครก็ไม่สุขเท่า อยู่กับใจที่ไม่ต้องวิ่งตามใคร สอง เข้าใจตัวเองเท่ากับเข้าใจชีวิต เมื่อเราอายุมากขึ้น ผ่านเรื่องราวมามากพอ เจ็บมามากพอ เสียใจก็มากพอ เราจะเริ่มเข้าใจชีวิตแบบที่วัยหนุ่มสาวไม่มีวันเข้าใจ ตอนหนุ่มสาวเราอาจเคยคิดว่าทุกอย่างควบคุมได้ อยากให้ลูกเป็นแบบนั้น อยากให้คนรักอยู่กับเราตลอด อยากให้สุขภาพแข็งแรง อยากให้ชีวิตเป็นแบบที่คิด แต่พอถึงวัยหนึ่ง เราจะรู้ว่าไม่มีอะไรแน่นอน ทุกอย่างเปลี่ยนได้เสมอ คนที่เคยอยู่ด้วยกันอาจจากไป ลูกที่เคยอยู่ใกล้อาจย้ายไปไกล เงินทองที่เคยมีมากอาจหายไปในพริบตา แม้แต่ร่างกายที่เคยแข็งแรงก็เสื่อมลงทุกวัน คนที่อยู่คนเดียวได้อย่างสงบสุขมักเป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติของชีวิต เขาไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ไม่โทษโชคชะตา ไม่โทษลูก ไม่โทษสังคม เพราะเขารู้ว่า แก่ก็ต้องเจ็บ เจ็บก็ต้องตาย เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ใช่เรื่องน่าเสียใจ แต่เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับให้ได้ เมื่อเราเข้าใจว่าทุกอย่างในชีวิตคือของชั่วคราว เราก็จะเริ่มปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ไม่ยึดติด ไม่ทุกข์ ไม่เครียดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ บางคนอาจถามว่า แล้วจะทำยังไงให้หายเหงา คำตอบคือ หายเหงาได้เมื่อเราหายคาดหวัง เพราะความเหงาส่วนใหญ่ มันเกิดจากการรอให้ใครมารัก รอให้ใครมาอยู่ด้วย แต่พอเราเลิกหวัง เลิกเปรียบเทียบ เราจะเห็นเลยว่า ชีวิตเราก็มีสิ่งดีๆเต็มไปหมด สุขเล็กๆ เช่น ตื่นมามีลมหายใจ ได้ยินเสียงนกร้อง ได้กินข้าวอร่อยๆ ได้อาบน้ำสะอาด ได้สวดมนต์ตอนเย็น แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับหนึ่งวัน คนที่เข้าใจตัวเอง คือคนที่ไม่พยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็น ไม่ฝืน ไม่เสแสร้ง ใช้ชีวิตอย่างที่ใจต้องการ เพราะเมื่อเข้าใจตัวเอง เราก็จะไม่กลัวการอยู่ลำพัง เราจะเห็นคุณค่าในความสงบ และจะรู้เลยว่า ชีวิตที่ดี ไม่ต้องมีทุกอย่าง แต่ขอแค่มีใจที่สงบก็พอ สาม มีชีวิตแบบมีวินัย และสร้างความสุขเล็กๆเองได้ หลายคนคิดว่า อยู่คนเดียวแล้วจะไม่มีอะไรทำ แต่จริงๆแล้ว คนที่อยู่ลำพังแล้วไม่เหงา คือคนที่จัดระเบียบชีวิตตัวเองได้ดี เขาไม่ปล่อยเวลาให้ไหลไปวันๆ แต่เขามีวินัยกับชีวิตประจำวัน เช่น ตื่นเช้า อาบน้ำ แต่งตัวให้เรียบร้อย ถึงแม้ไม่มีใครเห็น ทำกับข้าวเอง กินอาหารดีๆที่ตัวเองชอบ จัดบ้าน จัดห้อง ให้สะอาดน่าอยู่ เดินออกกำลังกายเบาๆ หรือแค่เดินในบ้านก็ยังดี ดูแลสุขภาพตัวเอง ไม่ปล่อยให้โทรม สิ่งพวกนี้อาจดูธรรมดา แต่สำหรับคนที่มีวินัยกับชีวิต มันคือการเติมพลังใจ เป็นการบอกตัวเองทุกวันว่า ฉันรักตัวเองนะ ฉันยังใส่ใจ ชีวิตฉันอยู่ บางคนมีเป้าหมายเล็กๆ ในแต่ละวัน เช่น วันนี้จะรดน้ำต้นไม้ ดูว่ามีดอกไม้ออกหรือยัง พรุ่งนี้จะลองทำเมนูใหม่จาก YouTube ทุกเย็นจะนั่งฟังธรรมะ ฟังเพลงเก่า วันพระจะไปวัดหรือนั่งสมาธิที่บ้าน เขียนบันทึกเล่าเรื่องราวในอดีตให้ลูกหลาน หรือแค่ตั้งใจจะยิ้มให้ตัวเองในกระจกวันละหนึ่งครั้ง พอเรามีเป้าหมาย แม้เล็กน้อย เราจะรู้สึกว่าเรายังมีความหมาย ยังมีสิ่งที่รอเราอยู่ในแต่ละวัน และที่สำคัญที่สุดคือ เราไม่รอให้ใครมาทำให้เรามีความสุข ไม่รอให้ลูกโทรมา ไม่รอให้ใครพาไปเที่ยว ไม่รอให้ใครมาบอกว่ารักนะ เพราะเราเรียนรู้ที่จะสร้างความสุขเองได้ จากสิ่งรอบตัวเล็กๆ จากธรรมชาติ จากลมหายใจ จากสิ่งดีๆที่เราทำให้ตัวเอง คนแก่หลายคนที่อยู่คนเดียวแล้วดูสดใส เขาไม่ได้มีชีวิตหรูหรา เขาแค่มีระบบชีวิตที่ดี ไม่ปล่อยให้ตัวเองฟุ้งซ่าน หรือจมอยู่กับอดีต และเขาไม่รอว่า เมื่อไหร่จะมีคนมาอยู่ด้วย แต่เขาทำให้ทุกวันเป็นวันที่ดีด้วยตัวเอง นี่คือเคล็ดลับเล็กๆ ของคนที่แม้อยู่คนเดียวแต่ไม่เหงาเลย สี่ มีเพื่อนน้อยแต่จริงใจ และรู้จักเว้นระยะกับคนที่ทำให้ใจเสีย คนแก่หลายคน พออยู่ลำพังก็อาจรู้สึกเหงา แต่จริงๆแล้วไม่ต้องมีเพื่อนเยอะ แค่มีใครสักคนที่คุยด้วยและสบายใจ แค่นั้นก็พอ บางคนคุยกับเพื่อนบ้านเก่า บางคนคุยกับแม่ค้าในตลาด บางคนมีหลานๆที่โทรมาหาบ้างเป็นบางครั้ง แม้จะน้อย แต่ก็เพียงพอสำหรับใจที่สงบ สิ่งสำคัญคือ รู้จักเลือกคบคน ถ้าใครคุยด้วยแล้ว ชอบบ่น ชอบพูดลบๆ ชอบเล่าแต่เรื่องดราม่า หรือชอบทำให้เรารู้สึกผิดในชีวิตที่ผ่านมา เราต้องถอยออกมาอย่างสงบ ไม่ต้องทะเลาะ ไม่ต้องโกรธ แค่รู้จักเว้นระยะ ไม่ต้องคุยบ่อย เลือกอยู่กับคนที่ใจดี พูดดี และมีพลังบวกให้กัน และถ้าวันไหนไม่มีใครให้คุย ยุคนี้เราไม่จำเป็นต้องเหงา แค่ใช้เทคโนโลยีให้เป็น เปิด YouTube ฟังธรรมะ ฟังเพลงเก่า วิดีโอคอลหาลูกหลานบ้าง ใช้ไลน์ส่งข้อความหากัน หรือเข้ากลุ่มผู้สูงวัยใน Facebook พูดคุยแลกเปลี่ยนกัน เทคโนโลยีไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าใช้ให้เป็น มันจะกลายเป็นเพื่อนแก้เหงาชั้นดี เพราะสุดท้ายแล้ว เราไม่ได้ต้องการคนเยอะๆ แต่ต้องการแค่ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ในวันที่ใจเราต้องการใครสักคน และจำไว้อย่างหนึ่ง การอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าเราต้องอยู่แบบตัดขาด เรายังพูดคุย ยังหัวเราะ ยังแบ่งปันความรู้สึกดีๆกับคนอื่นได้ แค่เลือกให้ดีว่าใครควรอยู่ใกล้และใครควรอยู่ไกล ห้า กลับมารักตัวเองให้มาก คนแก่หลายคนเคยเป็นทุกอย่างให้ลูกหลาน เคยทำงานหนัก หาเงินเลี้ยงลูก เลี้ยงหลาน เคยยอมทุกอย่างเพื่อครอบครัว แต่พอลูกหลานโต เขาก็มีชีวิตของเขาเอง บางคนรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป ไม่โทรมา ไม่มาเยี่ยม ไม่สนใจเหมือนก่อน เลยรู้สึกน้อยใจ เสียใจและโดดเดี่ยว แต่ต้องเข้าใจว่า หน้าที่ของพ่อแม่คือเลี้ยงลูกให้โต ไม่ใช่หวังว่าลูกจะอยู่ดูแลเราตลอดไป ทุกคนมีเส้นทางชีวิตของตัวเอง ถ้าเราคาดหวังมากไป เราก็จะเจ็บใจซ้ำๆ เพราะฉะนั้น ให้กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ถามตัวเองว่าวันนี้เราดูแลใจตัวเองดีพอหรือยัง ไม่ใช่ดูแลแต่คนอื่น จนลืมว่าเราก็มีหัวใจ ลองใช้ช่วงเวลานี้กลับมารักตัวเองให้มาก ไปวัดบ้าง ทำกิจกรรมที่ชอบ ซื้อของเล็กๆให้ตัวเอง ทำกับข้าวที่ตัวเองอยากกิน ไปเจอเพื่อนเก่า หรือแค่ได้นั่งเงียบๆกับต้นไม้สักมุมก็พอแล้ว ที่ผ่านมาคุณอาจเคยพลาด เคยไม่มีเวลา เคยอดทนเพื่อคนอื่น วันนี้ไม่ต้องอดทนอีกแล้ว ใช้เวลานี้เติมเต็มตัวเองให้เต็มที่สุด และยิ่งคุณรักตัวเองมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งอยู่ได้ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาเติม ไม่ต้องรอให้ลูกมาหา ไม่ต้องรอให้ใครมาโทรหา แค่ใจคุณเต็ม ก็พอแล้ว อย่าปล่อยให้ความรักทั้งหมดมีไว้เพื่อคนอื่น จงเผื่อไว้ให้ตัวเองด้วย เพราะท้ายที่สุด คนที่อยู่กับคุณจนวันสุดท้ายของชีวิต ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือตัวคุณเอง คนแก่ที่อยู่คนเดียวแล้วมีความสุข ไม่ใช่เพราะเขาไม่ต้องการใคร แต่เพราะเขารู้ว่า ความสุขที่มั่นคงที่สุดต้องสร้างจากข้างใน ไม่ใช่รอให้ใครมาให้ ไม่ใช่ต้องมีคนอยู่ข้างๆตลอดเวลา ถ้าคุณกำลังอยู่คนเดียวในช่วงชีวิตนี้ ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณแค่กำลังมีโอกาส ได้เข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งที่สุด ได้กลับมาอยู่กับใจตัวเอง ได้รักตัวเองในแบบที่ไม่เคยรักมาก่อน และถ้าคุณเข้าใจสิ่งเหล่านี้เมื่อไหร่ คุณจะรู้เลยว่า อยู่คนเดียวก็มีความสุขได้ ไม่ต้องพึ่งใครเลย ถ้าคลิปนี้โดนใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเกษียณสุขใจ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่สงบ และมีความสุขในทุกๆวัน